รถเก็บมาฝากจาก nano ok ไม่มีค่าใช้จ่ายทั้งผู้ขายและผู้ซื้อคำเตือน อย่าโอนเงินทุกกรณีก่อนท่านจะเห็นเล่มและรถตัวจริงนะจ๊ะ รถเก็บมาฝากรถอะไรไปดูกัน รถเก็บมาฝากจาก nano ok นะจ๊ะ มาวันนี้เรามาพบกับเจ้ามิตซูสตราด้านะครับ เครื่อง สองพันห้า เทอร์โบนะครับ รถคันนี้ปี เก้าเก้า นะครับ สีสันโดยรวมนะครับ ถือว่าดีมีริ้วรอยบ้างนิดหน่อยๆตามอายุการใช้งานนะครับ กระบะหลังนะครับ มีแม็กไลเนอร์นะครับ มีแคลิบอยนะครับ ก็พร้อมบรรทุกพร้อมใช้งานนะครับ ออกนัดออกอะไรขายของสบายกันแดดกันฝนได้นะครับ มีล้อแม็กขอบ สิบแปด นะครับ ยางดีนะครับ หล่อๆ พร้อมใช้งานนะครับ รถคันนี้นะครับ ล้อเป็นล้อ ที อี สามเจ็ด นะครับ ยางดีเลยนะครับ ตัวนี้ก็ทรงคัสซีดี แห้งๆ มองง่ายนะครับ ห้องคงห้องเครื่องก็ยังอยู่ในสภาพที่ค่อนข้างดีนะครับ อุปกรณ์อยู่ในตำแหน่งที่ถูกต้องนะครับ คันน่งคันหน้าเดิมนะครับ นะครับ รถคันนี้มองง่ายนะครับ ห้องเครื่องแห้งๆนะครับ ภายในถือว่าสวยนะครับ คอนโซลคอนโซลหน้าถือว่าดีนะครับ ไม่แตกไม่บวมนะครับ เบาะไม่ขาดนะครับ แผงประตูค่อนข้างสวยทั้งสองข้างนะครับ แอร์เย็นเพลงเพราะนะครับ รถคันนี้ภาษี หกหก นะครับ ก็ใช้กันอีกเต็มปีเนาะ ก็เบื้องต้นนะครับ เจ้าของแจ้งมาราคาอยู่ที่ เก้าหมื่นแปดพัน บาทนะครับ ก็เหมือนเดิมนะครับ โทรไปต่อรองกับทางเจ้าของเขาได้เลยนะครับ ส่วนรถคันนี้นะครับ อยู่ที่กทมนะครับ กรุงเทพมหานครนะครับ แยกวังหินนะครับ ก็โทรไปต่อรองกับทางเจ้าของได้นะครับ หรือโทรไปสอบถามกันดูทุกอย่างตามสภาพนะ อ่ะสำหรับเพื่อนๆท่านใดนะครับ ที่ชอบคลิปชี้เป้ารถแบบนี้แนะนำรถแบบนี้นะครับ ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกันเอาไว้นะครับสำหรับคันนี้เอาไว้เท่านี้นะครับ กับ nano ok สวัสดีครับ